แล้วก็อาจจะลงอันนี้พูดตรงๆนะ
อ่า
เพราะว่ามีความรู้สึกว่า
เนี่ยแหละ
ความไม่แฟร์มันขนหัวลุกอ่ะ
อืม
ใช่ไหม ความไม่แฟร์มันขนหัวลุก ถ้าทำไม่ได้บอกประชาชนนะ โอ้ยเป็นนโยบายเลยแฮชแท็กชัดเจนอยู่แล้วมิสแกรนด์เวทีเพื่อประชาธิปไตย การเมืองเป็นเรื่องของประชาชนครับผมเป็นประชาชนคนไทยน้องเป็นประชาชนถ้าเราคิดว่าประชาชนทุกคนต้องรับผิดชอบประเทศเราทำดีแล้วเราไม่กลัวครับเพราะว่าประเทศไม่ได้เป็นของนักการเมืองประเทศไม่ได้เป็นของตำรวจและประเทศก็ไม่ได้เป็นของทหารประเทศเป็นของทุกคนเป็นของตำรวจเป็นของทหารเป็นของประชาชนเป็นของผมเพราะฉะนั้นเราต้องแชร์ครับเราต้องรับผิดชอบนะฮะเพราะฉะนั้นเราอย่าได้กลัวอยากให้คนไทยอย่ากลัว อย่ากลัว การที่จะเข้าไปยุ่งกับการเมือง นะครับตราบใดที่คุณบริสุทธิ์ใจและคุณทำไม่ได้หวังผลประโยชน์ ถ้าพูดไปเดี๋ยวก็จะหาว่า โม้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าให้กับ PR ดูแล้วนะครับก็คือมีเชิญมาเป็นเพราะมันต้องโชว์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่พรรคหนึ่ง
อ่า ค่ะ
เพราะอยากได้ของใหม่อยากได้ของแปลก
อืม
และอยากได้สิ่งที่ไม่เคยแปดเปื้อนมาก่อน
ค่ะ
นะครับท่านเสรีพิสุทธิ์มาคุณหญิงสุดารัตน์มานะครับ ใครมาประชาธิปัตย์มานะก้าวไกลมานะครับอันนี้พูดได้เลย
ไปมาไหม ก็ได้มาไหม
อ่า
เพื่อไทยมาไม่มาไม่ได้หรอกครับ
เอา
โพสต์ไปสักขนาดนั้น
พรรคคุณประยุทธ์มาไหมฮะ
พรรคคุณประยุทธ์เหมือนติดต่อมา
อ่าพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ
นะฮะแต่พร รคของคุณป้อม
อ่ะ
ค่ะ
ก็ดูเหมือนจะมา
อ่า
นะฮะก็ดูเหมือนจะมาเพราะได้คุยกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในพรรคอยู่ว่า จะดูเวลาไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
อีกเรื่องหนึ่งทำไมเอาเวทีนางงามไป collab กับการเมือง
โอ้ยเป็นนโยบายเลยแฮชแท็กชัดเจนอยู่แล้วมิสแกรนด์เวทีเพื่อประชาธิปไตยมันมีมานานแล้วนะครับแล้วก็ปีนี้ นะครับจะ collab กันวันที่17มีนาคมนะครับเปลี่ยนจาก27มาเป็นวันที่17เพราะเหตุผลทางการเมืองบางอย่างซึ่ง
การเมืองไหนมาบ้างหรือยังคะ
มีเกือบหมดแล้วครับเพราะว่าผมอาจจะรับได้ไม่เยอะแต่ว่ามันจะมีติดต่อมาเยอะ นะครับแต่ว่าถ้าไม่ส่งตัวหลักของพรรคเช่นประธานพรรคหรือประธานยุทธศาสตร์เนี้ยเราก็ยังปฏิเสธอยู่
อืม
นะครับท่านเสรีพิสุทธิ์มาคุณหญิงสุดารัตน์มานะครับ ใครมาประชาธิปัตย์มา
ไปมาไหม
นะก้าวไกลมานะครับอันนี้พูดได้เลย
ก็ได้มาไหม
เพื่อไทยมาไม่มาไม่ได้หรอกครับ
เอาพรรคคุณประยุทธ์มาไหมฮะ
โพสต์ไปสักขนาดนั้น พรรคคุณประยุทธ์เหมือนติดต่อมา
อ่าพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ
นะฮะแต่พร รคของคุณป้อม
อ่ะ
ค่ะ
ก็ดูเหมือนจะมา
อ่า
นะฮะก็ดูเหมือนจะมาเพราะได้คุยกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในพรรคอยู่ว่า จะดูเวลาไหนดีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็อยากได้
ค่ะ
prime time ผมบอกเลยไม่ต้องเกี่ยงกันนะครับ
อ่า
เราเริ่มตั้งแต่9โมงจนถึงจนเสร็จสิ้น
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าใครจะได้ prime time แต่ว่าเราให้พักละ1ชั่วโมง
อืม
ใน1ชั่วโมงคุณอธิบาย เรื่องของคุณครึ่งชั่วโมง คุณดีเด่น ยังไงก็แล้วแต่ในสมัยหน้าคุณจะทำอะไรคุณบอกมาเลยเราจะถ่ายทอดสดทั่วประเทศทั่วโลก ให้คนไทยได้ดูและจดจำแล้วผมจะฝังไว้ว่าคุณพูดว่าอะไร และอีกครึ่งชั่วโมงจะให้มิสแกรนด์ทั้ง77จังหวัดแย่งกันถาม นะฮะเฉลี่ยกันแต่ละพรรค นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากเป็นดาวเด่นแต่ว่าเวลาถามเราจะมีการ brief กันก่อนเราจะไม่เอาอารมณ์ส่วนตัวเราจะไม่เอาการกลด่าเราจะเอาเหตุและผลหลักเพราะเราเชิญมาทั้งสองฝั่ง
อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกครึ่งชั่วโมงจะเป็น Q&A ระหว่างมิสแกรนด์แล้วก็ ผู้ที่มาในนามพรรคนั้นนะครับจะต้องตอบคำถามของมิสแกรนด์ให้ผ่าน นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นพรรคต่อไปซึ่งเราจะได้ประมาณ8พรรค
กังวลเรื่องความเสี่ยงไหมพี่ณวัฒน์จริงๆมันจะมีความเสี่ยงเรื่องเกี่ยวกับการเมืองแล้วก็อันนี้มันบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย
เสี่ยงเพราะอะไรฮะ
มัน
การเมืองเป็นเรื่องของผม
ไม่ความมันเรื่องละเอียดอ่อนมันจะมีความติดอะไร
การเมืองเป็นเรื่องของประชาชนครับผมเป็นประชาชนคนไทยน้องเป็นประชาชนถ้าเราคิดว่าประชาชนทุกคนต้องรับผิดชอบประเทศเราทำดีแล้วเราไม่กลัวครับเพราะว่าประเทศไม่ได้เป็นของนักการเมืองประเทศไม่ได้เป็นของตำรวจและประเทศก็ไม่ได้เป็นของทหารประเทศเป็นของทุกคนเป็นของตำรวจเป็นของทหารเป็นของประชาชนเป็นของผม เพราะฉะนั้นเราต้องแชร์ครับเราต้องรับผิดชอบนะฮะเพราะฉะนั้นเราอย่าได้กลัวอยากให้คนไทยอย่ากลัว อย่ากลัว การที่จะเข้าไปยุ่งกับการเมือง นะครับตราบใดที่คุณบริสุทธิ์ใจและคุณทำไม่ได้หวังผลประโยชน์ ทำการเมือง non profit วันนั้นวันที่17เข้าฟรีทุกคน ใครอยากมาสังเกตการเชิญเข้าฟรีหมดไม่คิดตังค์เพราะว่าเราอุทิศให้แล้วถ้าเป็นเรื่องของประเทศชาติคือเราไม่เก็บเงินนะครับนี่พูดแบบจริงใจเราไม่ของบประมาณของรัฐบาลเด็ดขาด มิสแกรนด์ของเราไม่ของบการท่องเที่ยวไม่ของบกระทรวงวัฒนธรรมไม่ของงบรัฐบาลไม่สนใจเงินภาษีของประชาชนเพราะนั่นคือสิ่งที่ประชาชนควรจะได้กลับไปในรูปแบบของรัฐต่อประชาชนโดยตรงครับ
ค่ะพี่ณวัฒน์ค่ะ
ถ้าในอีกภาพหนึ่งคุณอาจจะมองว่าพี่ณวัฒน์หวังกระแส
กระแส
เกาะไปกับกระแสการเมืองที่กำลังจะการมีการเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคนอคติก็คิดได้ไม่เป็นไรผมก็ยินดีแล้วแต่คิดแต่ถ้าเกิดคุณคิดได้ดี เวลาคุณเลือกตั้งคุณอยากได้เสียงจากเราปะ
อืม
ถ้าคุณอยากได้เสียงจากเราคุณก็ต้องฟังเราด้วย
อืม
ว่าเราอยากให้คุณทำอะไรให้เราเพราะฉะนั้นเราเป็นมนุษย์ที่มีสมองและมีปากนะฮะจงอย่าหยุดเราในการพูดและจงอย่าปิดสมองเราในการคิดผมไม่เคยนึกเลยนะผมว่าการเมืองอ่ะจะพ่วงกระแสผมอยู่ตอนนี้
อืม อืม
ผมหลังบ้านผมบอกเลยพรรคการเมืองหลายพรรคติดต่อมาผมพูดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่าสมัยนี้ไม่พร้อมเลยไม่ต้องติดต่อมาแล้ว
อืม
แล้วก็จะมาเยี่ยมเยียนในกองในนู่นในนี่ในช่วงที่เรายังไม่ได้ยุบสภาอะไรเงี้ยมันทำได้เราไม่รับเพราะฉะนั้นผมว่ามิสแกรนด์เนี่ยเป็นสายล่อฟ้าหาเสียงอย่างดีผมไม่ได้พึ่งเขามีหลายพรรคมาขอพึ่งผม
อืม
ตอนนี้นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ให้พึ่ง แต่เราก็ไม่ได้ปิด แต่เราทำหน้าที่ของเรานะครับ
ค่ะ
มีคนชวนไปเป็นแคนดิเดตนายกไหมครับพี่ณวัฒน์
พี่ณวัฒน์ค่ะ ค่ะ
อะไรนะ
คาดว่าหลังจากที่จัดงานวันที่ 17 แล้วค่ะ ประชาชนหรือกระแสตอบรับจะเป็นยังไงบ้างอย่างที่พี่ณวัฒน์คาดหวังเอาไว้อะค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังเพื่อเก็บสติ
ค่ะ
เพื่อเก็บข้อมูลของคนเหล่านี้ไว้
ค่ะ
ครั้งที่ผ่านมา ผู้นำหลายคน เคยบอกว่าไม่แต่ก็ทำทุกอย่าง เคยบอกอันนี้ก็ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอา อันนี้ก็ทำทุกอย่าง นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจดจำสิ่งเหล่านี้เราอย่าทำเป็นคนขี้ลืม การที่เราขี้ลืมพวกเขาก็จะได้ประโยชน์ทุกครั้ง
อืม
ในทุกๆครั้งที่มีการหาเสียงแล้วก็เข้าไปนั่งใช้งบประมาณของเรา
ค่ะ
ครั้งนี้อยากให้เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะจารึกเอาไว้บนมิสแกรนด์เลยว่า คุณพูดว่าคุณจะไม่ร่วมกับรัฐบาลนี้
อ่า
คุณจะไม่ร่วมกับพรรคนี้
ค่ะ
แล้วถ้าคุณร่วมพวกเราต้องไปฟ้อง
อืม
เพราะถือเป็นอะไรรู้ไหมถือเป็นสนธิสัญญา ระหว่างการหาเสียง
อ่า
เพราะถ้าไม่ทำ ถือว่าหลอกลวงประชาชนทำไมไม่ไปฟ้องในข้อหาถูกหลอกล่ะ
ค่ะ อืม
นะฮะถูกหลอกให้เชื่อ แล้วไม่ทำเราได้นะครับ เพราะว่าถือว่าเราใช้สิทธิ์ของเรา
ค่ะ
อยากจะปลุกฟื้นสิ่งเหล่านี้ให้นักการเมืองกลัวประชาชน ไม่ใช่ประชาชนต้องไปนั่งกลัวนักการเมือง
อืม
เพราะฉะนั้นครั้งนี้นะครับผมเชื่อมั่นว่าฝีปากมิสแกรนด์ 77 คน รับรองได้ว่า นักการเมืองจะต้องอยู่หมัดฮะ
งั้นปีนี้แปลว่านางงามจะไม่ได้มีแค่เดินสวยเดินฟาดแต่คือต้องมีความรู้เรื่องการ
เดินสวยเดินฟาดนี่มันปกติอยู่แล้ว แต่ว่า ขอนิดนึงนะครับ เศรษฐกิจต้องดีขึ้น
ค่ะ
การเมืองก็ต้องเพื่อประชาชนมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเดินอยู่2เส้นนะครับ ทั้งเศรษฐกิจก็คือเราก็พยายามจะขายของของเรา โดยที่เราไม่ใช่งบประมาณของรัฐบาลเด็ดขาด นะฮะ แล้วเราก็จะต้องพยายามผลักดัน และก็จี้นักการเมือง นะครับ ให้ทุเลาในการ ใช้ชีวิตส่วนตัวบนภาษีเรา
อืม
บ้างครับ
ติดต่อมาหลังบ้านนี่ชวนมาเป็นสสหรือชวนมาเป็นแคนดิเดตนายก
ก็สสเนี่ยเขาผมไม่อยากชวนแล้วก็มีรองหัวหน้าพรรคเยอะ
พอส่งพอส่ง
นะฮะบัญชีรายโอ๊ยโฆษก <laughs> บัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสองอันดับสองสามเยอะแล้วก็ ถ้าพูดไปเดี๋ยวก็จะหาว่า โม้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าให้กับ
พูดได้เลยค่ะ
PR ดูแล้วนะครับ ก็คือมีเชิญมาเป็น เพราะมันต้องโชว์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่พรรคหนึ่ง
อ่า ค่ะ
เพราะอยากได้ของใหม่อยากได้ของแปลก
อืม
และอยากได้สิ่งที่ไม่เคยแปดเปื้อนมาก่อน
ค่ะ
นะฮะ
อักษรย่อพรรคค่ะ
<laughs> ก็เห็นป้ายหาอยู่แต่ไม่ใช่พรรคใหญ่สุด
สีอะไรคะสีอะไรคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลบอกไปแล้วว่า ไม่ได้รับครับ
อ่า
ให้ผู้ช่วยโทรไปบอกเขาดีๆว่าขอบคุณ ในวาระนี้ยังไม่พร้อมปฏิบัติในตรงนั้น เพราะว่าเรายังเหมือนกับเรายังไม่พร้อมไปสู่จุดนั้น ซึ่งให้คนได้ต้องทิ่มแทง
ค่ะ
นะฮะเราขอเคลียร์ในสิ่งที่เราต้องทำให้หมดก่อนนะครับ เพราะคุณก็รู้ว่าการไปทำงานการเมือง มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนมีฝีมือ คนมีฝีมือก็ตายเยอะ เพราะฉะนั้นนอกจากมีฝีมือคือคุณต้องลาดยางให้เสร็จก่อน ถนนคุณถึงจะได้โล่งครับ
ค่ะพี่ณวัฒน์ค่ะในอนาคตเองเพราะว่ามันมีหลายค่ายติดต่อมาเนาะหลายพรรค
ครับ
อนาคตพี่ณวัฒน์จะลงการเมืองไหมคะสนามการเมือง
คือ คำถามนี้เป็นคำถามที่ทุกคนถามตลอด
ค่ะ
ผมก็
กี่ปีแล้วที่ได้
ตอบยากนะครับ เอาเป็นว่า มันรุมเร้าอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วก็การที่เราเดินทางไปต่างจังหวัด ปัญหาที่เราอยากจะเราเห็นเนี่ยเป็นปัญหาที่คลาสสิกและง่ายมาก แต่ทำไมไม่มีคนทำ
อืม
ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมปล่อยเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆๆๆจนมันไม่รู้จะเป็นยังไง ถามว่าคอร์รัปชันขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ถามว่าทุนสีเทาขนาดนี้เลยเหรอ ถามว่าค้ายากันขนาดนี้เลยเหรอ นะฮะถามว่างบประมาณใช้กันอย่างนี้เลยเหรอ ถามว่า คณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกต.ทำไมไม่ยอมนับ real time เที่ยวนี้อีกเกิดอะไรขึ้นกับขบวนการ
อ่า
ยุติธรรมขบวนการประชาธิปไตย เราต้องนับ real time เท่านั้นประเทศไทย
อืม
นะฮะเราจะขนหีบไปไหน เราจะขนหีบหนีเหรอ นะฮะเราจะขนไปไหน เราจะขนเข้าส่วนกลาง ขนทำไม
อืม
ประเทศไทยเรามาถึงจุดนี้แล้ว คุณสร้างอะไรก็สร้างได้ ถูกไหมฮะ จะเรือดำน้ำรัฐสภาใหม่ จะรถไฟกี่สายคุณทำได้หมด ผมถามว่านั่นน่ะ มันสำคัญมากที่สุดสำหรับคำว่าประชาธิปไตยแล้วเหรอ
อืม
ประชาธิปไตยคือความบริสุทธิ์ของการใช้สิทธิ์ลงเสียง และต้องได้เห็นสิทธิ์นั้นชัดเจนว่าเขาทำอะไรกับคุณ
อ่า
เพราะฉะนั้นผมไม่เห็นด้วยเลยกับงบประมาณขาดไม่กี่ล้าน6ล้าน และทางกกต.บอกเลยว่าเที่ยวนี้งบประมาณไม่พอนับ real time
อืม
ให้ทุกคนช่วยกันรณรงค์เรื่องนี้กลับไปอ่านเรื่องนี้ให้ดีนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมจะเอาขึ้นมาเป็นประเด็นค่อนข้างชัดเจน ถ้างบประมาณจะต้องเพิ่มสมมุติมันจำเป็นต้องเพิ่ม อีกกี่พันรัฐบาลก็ต้องให้ ใช่ไหมฮะเพราะงบกลางมีตั้ง500,000 กว่าล้าน ใช่ไหมฮะทำสิครับ เพราะว่านี่มันคือรากฐานของประชาชนที่เป็นประชาธิปไตย อีกพันก็ต้องให้ 2,000 ก็ต้องให้ หรือถ้าไม่มีเงินมี2ทางเลือก หาอาสาสมัคร 2บริจาคเงินเลยครับ เพื่อประชาธิปไตยเราตั้งบริจาคไปเลยพันล้านไม่เกินคนไทยหรอกแป๊บเดียวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนอยากได้ประชาธิปไตยที่มันโปร่งใสทำไมต้องไม่นับ real time
อืม
แล้วกกต.มาจากใครแต่งตั้ง แล้วทำไมต้องไม่นับ real time มันเป็นจาก question mark
ค่ะ
สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญและสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันไม่แฟร์ คือสวนี่เราจะคุยกันเมืองล้วนๆแล้วนะ คือสว250 คนมาจากการแต่งตั้งแล้วต้องยกมือให้กับ
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีที่จะให้ใครเป็นอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้
อืม ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น ประชาชนมีสิทธิ์แค่500เสียง ขนาดไม่นับ real time แล้ว ยกไปไหนแล้ว ยกไปแล้วเรามีแค่500แต่ คณะกรรมการสรรหา ในสมัยโบราณมี250ตุนไว้แล้ว250คน ทำไมมีสิทธิ์ เกือบจะมากกว่าคนไทยครึ่งประเทศ มันเกิดอะไรขึ้นมัน double standard ขนาดนี้เลยเหรอ อย่างนี้เขาไม่เรียกสิทธิประชาชนสิทธิมนุษยชนมันสิทธิตามอำเภอใจ
อืม
เพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้เป็นสองสิ่งที่หนังหน้าไฟมากต้องนับ real time ต้องถ่ายคลิป ห้ามหยุดห้ามไฟดับ นะฮะแล้วก็ห้ามยกไปส่วนกลางห้ามยกไปศูนย์ราชการมันมืดมองไม่เห็น
ขย่งได้ไหมขย่งได้ไหม
ก็ถ้านับ real time มันก็โอกาสเขย่งมันจะยากมาก นะห้ามแวะห้องน้ำ นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็สว พูดไปมันก็ไม่มีการขับเคลื่อนถูกไหมฮะเห็นใครบอกว่าจะแบบแก้ นะฮะรัฐธรรมนูญที่มาของสวตั้งแต่ กี่ปีจนปัจจุบัน วาระผ่านกันบ้างหรือยัง สุดท้ายคนไทยก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ค่ะ
เป็นไปตาม สิ่งที่คนอยากเป็นเขาก็ได้เป็น
อืม อ่า
แล้วผมก็มั่นใจถ้าสถานการณ์แบบนี้ผมพูดไว้ได้เลยนะ ต่อให้แลนด์สไลด์ก็ไม่มีวันได้เป็นครับ
และในอนาคตล่ะคะพี่ณวัฒน์ จะลงสนามการเมืองไหมขอย้อนกลับไป
ก็ถ้ามันไม่ไหวอ่ะมัน pressure ขนาดนี้ก็อาจจะลงอันนี้พูดตรงๆนะ
อ่า
เพราะว่ามีความรู้สึกว่า
เนี่ยแหละ
ความไม่แฟร์มันขนหัวลุกอ่ะ
อืม
ใช่ไหม ความไม่แฟร์มันขนหัวลุก ถ้าทำไม่ได้บอกประชาชนนะพันล้านเปิดบัญชีเลยเพื่อนับ real time ขอพันล้านประชาชนช่วยกัน donate รับรองนักธุรกิจประชาธิปไตยจะให้ทีละ100 ล้าน50 ล้าน
อืม
เพื่อลูกหลานของเรา เพื่อขจัดความไม่เท่าเทียม
ค่ะ
เพื่อสิทธิเสรีภาพเพื่อความกระจ่างว่าเราจะเห็นคุณเลือกอะไรคุณเลือกอะไรไม่ใช่หอบกันไปหมด เราก็ไม่รู้แล้วก็ออกมาบอกอันนี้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 ไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาแล้วก็สวเนี่ยฝากด้วย
ค่ะเท่ากับว่า ค่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังใช้ชีวิตกับเขาไปเรื่อยๆนะไม่ต่ำกว่า100คนมียศนำหน้าจาก250คน
อ่า เท่ากับว่าวันที่17นี้รอติดตามได้เลย
ร้อนแน่นอนครับเพราะว่าเราเปิดแอร์เต็มที่ฮะ
อ่า
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ